สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่อง Smile Life Thailand จะมาบอกเล่า 90 ค่ะ คลิปนี้ไม่เอาสาระนะคะ ถ้าพรุ่งนี้เพื่อนท่านใดได้สถานะแบบนี้ ก็เตรียมใจดีใจได้ค่ะว่า ท่านได้รับสิทธิ์ละ ส่วนตังอาจจะได้เลยหรือรออีกหน่อยก็ตามเหตุเนาะ แต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้ข้อความใดๆ ก็ให้เช็คโดยตรงที่เว็บเราไม่ทิ้งกัน .com ค่ะ เพราะอย่างที่บอกระบบอาจจะรวนบ้างค่ะ ได้รับเมสเซจบ้าง ไม่ได้รับบ้าง เพื่อความชัวร์เช็คหน้าเว็บค่ะ คลิปนี้อย่างที่บอกไม่มีสาระอะไรจริงๆค่ะ แค่เพียงอยากจะให้กำลังใจกันและกัน 5,000 อย่างน้อย 3 เดือนก็ไม่ใช่น้อยสำหรับเราเวลานี้ค่ะ พรุ่งนี้ใครมีอะไรมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะคะ มาแชร์ความรู้สึกกันค่ะ อาจจะมีทั้งดีใจเสียใจพลาดหวังด้วยเหตุผลที่เขาให้มายังไง มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ ส่วนเพื่อนที่โดนตัดสิทธิ์เพราะอยู่ในประกันสังคมมาตรา 33 เราจะมีแชร์คลิปวิธียื่นออนไลน์รับเงินชดเชยได้เช่นกันค่ะ ซึ่งอาจจะมากกว่าการเยียวยาโควิดในกลุ่มนี้ด้วยซ้ำไปค่ะ คืนนี้นอนเอาแรงก่อนนะคะ พรุ่งนี้ยังมีฝันดีค่ะ